ยินดีต้อนรับครับ สู่พื้นที่แห่งความลับ กับผมเสียงจากยักษ์ในใจ คุณเคยรู้สึกแบบนี้ไหมครับ ความรู้สึกทรมานของการรอคอย หน้าจอมือถือที่มืดสนิท ไร้ซึ่งแสงไฟแจ้งเตือน เวลาแต่ละนาทีที่ผ่านไป มันช่างยาวนานเหมือนเป็นปี คุณเฝ้าถามตัวเองซ้ำๆว่า เขาทำอะไรอยู่ทำไมเขาถึงเงียบไป หรือว่าเราทำอะไรผิด น่าแปลกนะครับ ยิ่งเขาเงียบ เสียงในหัวของคุณกลับยิ่งดัง ยิ่งเขาห่างเหิน ภาพของเขากลับยิ่งชัดเจน เขาไม่ได้แค่เดินเข้ามาในชีวิตคุณ แต่เขากำลังเข้ามายึดครองพื้นที่ในสมองของคุณ จนคุณแทบจะทำอะไรไม่ได้เลยทำไมคนบางคนถึงมีอิทธิพลต่อใจเราได้ขนาดนี้ มันไม่ใช่เพราะเขาสวยที่สุด ไม่ใช่เพราะเขาหล่อที่สุด หรือดีแสนดีที่สุดหรอกครับ แต่มันเป็นเพราะกลไกทางจิตวิทยาบางอย่าง ที่กำลังเล่นตลกกับสมองของคุณอยู่ กลไกที่เรียกว่า ความไม่แน่นอน วันนี้เราจะมาดำดิ่งลงไปในจิตใจมนุษย์ เพื่อไขความลับ3ข้อ ที่จะพลิกเกม เปลี่ยนจากคุณที่เป็นฝ่ายรอคอย ให้กลายเป็นฝ่ายที่ถูกโหยหา จนเขาหยุดคิดถึงคุณไม่ได้ แต่ก่อนจะไปถึงจุดนั้น ผมต้องขอให้คุณสำรวจตัวเองก่อน คุณกำลังติดอยู่ในกับดักของคนแสนดีอยู่หรือเปล่าครับ คนแสนดีที่ตอบแชททันทีภายใน3วินาที คนแสนดีที่ว่างเสมอไม่ว่าเขาจะทักมาตอนไหน คนแสนดีที่ยอมทำทุกอย่างเพื่อแลกกับความสนใจเพียงเล็กน้อย คุณรู้ไหมครับ ในโลกของจิตวิทยาความสัมพันธ์ ความดีไม่ใช่ตัวกระตุ้นความหลงไหล สมองของมนุษย์เราถูกออกแบบมาให้มองข้ามสิ่งที่แน่นอนและตายตัว เหมือนเฟอร์นิเจอร์ในบ้านที่วางอยู่ตรงนั้นเสมอ เราจะเห็นค่ามันก็ต่อเมื่อมันหายไป เมื่อคุณทำตัวเป็นของตาย คุณกำลังบอกสมองของเขาว่า ไม่ต้องตื่นเต้นกับฉันหรอก ฉันอยู่ตรงนี้ ฉันไปไหนไม่รอด และนั่นแหละครับ คือจุดจบของแรงดึงดูด แล้วเราจะเปลี่ยนสิ่งนี้ได้อย่างไร เราจะย้ายตัวเองจากของตายไปสู่ของขวัญล้ำค่าที่เขาอยากครอบครองได้อย่างไรคำตอบไม่ได้อยู่ที่การเล่นเกมปั่นหัว แต่มันคือการเข้าใจธรรมชาติของมนุษย์ ต่อจากนี้ผมจะพาคุณก้าวข้ามเส้นแบ่งบางๆ เข้าสู่โลกของจิตวิทยาขั้นสูง กับความลับ3ข้อที่จะเปลี่ยนให้คุณเป็นคนคุมเกม เตรียมใจให้พร้อมนะครับ เพราะเมื่อคุณรู้ความลับเหล่านี้แล้ว วิธีที่คุณมองความรักจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เรามาเริ่มกันที่ความลับข้อแรกครับ ความลับที่จะทำให้สมองของเขาทำงานหนักเพื่อคิดถึงคุณ ผมขอเรียกมันว่า ศิลปะแห่งช่องว่าง หรือในทางจิตวิทยา เรามีชื่อเรียกปรากฏการณ์นี้ว่า ปรากฏการณ์ไซกานิก ลองนึกภาพตามผมนะครับ เวลาที่คุณดูซีรีส์เรื่องโปรด แล้วตอนจบของเรื่องมันตัดจบแบบค้างคา พระเอกกำลังจะเปิดประตูไปเจอความลับ แล้วภาพก็ตัดมืดลง จบตอน วินาทีนั้นคุณรู้สึกยังไงครับ หงุดหงิดใช่ไหม อยากดูตอนต่อไปเดี๋ยวนี้เลยใช่ไหม และตลอดทั้งสัปดาห์นั้น คุณก็จะเอาแต่คิด เดา และจินตนาการว่า หลังบานประตูนั่นมีอะไรรออยู่ นี่แหละครับ คือการทำงานของสมอง สมองของคนเราจะจดจำสิ่งที่ยังทำไม่เสร็จได้ดีกว่าสิ่งที่สมบูรณ์แล้วเสมอ เมื่อไหร่ก็ตามที่มีช่องว่าง มีปริศนา สมองจะพยายามเติมเต็มช่องว่างนั้นด้วยจินตนาการ และจินตนาการนี่แหละครับ คือเชื้อเพลิงชั้นดีของความคิดถึง แต่สิ่งที่คุณมักจะทำพลาดกัน คือการที่คุณถมช่องว่างนั้นจนเต็มด้วยตัวคุณเอง คุณเล่าทุกอย่างเกี่ยวกับชีวิตคุณตั้งแต่เกิดจนโตในเดทครั้งแรก คุณรายงานตัวทุกฝีก้าว ตื่นแล้วนะ กินข้าวแล้วนะ อาบน้ำแล้วนะ กำลังจะนอนนะ เมื่อคุณให้ข้อมูลเขาจนล้น คุณกำลังขโมยพื้นที่จินตนาการไปจากเขา เขาไม่เหลืออะไรให้สงสัย ไม่เหลืออะไรให้ค้นหา และเมื่อไม่มีความสงสัย ก็ไม่มีความคิดถึง ศิลปะแห่งช่องว่าง คือการเรียนรู้ที่จะหายไปในจังหวะที่ถูกต้อง ไม่ใช่การหายไปแบบโกรธเคืองหรือเล่นตัวนะครับ แต่คือการหายไปเพื่อไปใช้ชีวิตของคุณจริง ๆ เทคนิคสำคัญคือ จบบทสนทนาก่อนที่มันจะน่าเบื่อ คนส่วนใหญ่มักจะยื้อบทสนทนา คุยไปเรื่อยๆ จนไม่มีเรื่องจะคุย แล้วก็จบลงด้วยความเงียบและความจืดชืด ความรู้สึกสุดท้ายที่เขาจำได้ คือความน่าเบื่อ ลองเปลี่ยนดูสิครับ ขอตัวไปทำธุระในขณะที่การสนทนากำลังสนุกที่สุด ในขณะที่เขากำลังหัวเราะ หรือกำลังอยากรู้เรื่องของคุณต่อ อุ๊ย เดี๋ยวผมต้องรีบไปเคลียร์งานแล้ว ไว้มาเล่าต่อนะครับ แล้วคุณก็หายไป ทิ้งความสนุกค้างไว้กลางอากาศ ทิ้งปมปริศนาไว้ในใจเขา วินาทีที่คุณวางสายหรือหยุดพิมพ์ เชื่อไหมครับ ว่าสมองเขาจะยังไม่จบ เขาจะยังยิ้มค้างอยู่ เขาจะยังคิดวนเวียนถึงเรื่องที่คุณเล่า และเขาจะเฝ้ารอที่จะได้รับข้อความจากคุณอีกครั้ง การสร้างช่องว่างไม่ใช่การผลักไส แต่มันคือการเชื้อเชิญ ให้เขาเป็นฝ่ายวิ่งตามเข้ามาในโลกของคุณ เพื่อค้นหาคำตอบ จำไว้นะครับ คนเราจะเห็นคุณค่าของแสงเด็ด ก็ต่อเมื่อผ่านค่ำคืนที่มืดมิด ถ้าคุณส่องสว่างตลอดเวลา คุณก็เป็นได้แค่หลอดไฟ ที่เขาจะเปิดทิ้งไว้โดยไม่ใส่ใจมอง แล้วเมื่อคุณเริ่มสร้างช่องว่างเป็น เขาจะเริ่มมองหาคุณ และเมื่อเขามองหา เราจะทำอย่างไรต่อ นั่นนำเราไปสู่ความลับข้อที่ 2 ที่จะเปลี่ยนความสนใจให้กลายเป็นการเสพติด เมื่อคุณเริ่มมีพื้นที่ว่างให้เขาคิดถึงแล้ว เราจะมาเพิ่มดีกรีความโหยหาด้วยจิตวิทยาที่ทรงพลังที่สุดเรื่องหนึ่งของโลก ความลับข้อที่ 2 รางวัลที่คาดเดาไม่ได้ ผมอยากให้คุณลองนึกภาพตู้ slot machine ในคาสิโนครับ ทำไมคนจำนวนมากถึงนั่งเฝ้าหน้าตู้เกมพวกนี้ได้ทั้งวันทั้งคืน ทั้งที่โอกาสชนะมีน้อยนิด คำตอบคือ พวกเขาไม่รู้ว่ารางวัลจะออกมาตอนไหน ถ้าคุณรู้ว่ากดปุ่มทุกครั้งจะได้เงิน 10 บาททุกครั้ง คุณจะตื่นเต้นไหมครับ ไม่เลย คุณจะเบื่อภายใน 5 นาที แต่เพราะคุณรู้ว่าบางครั้งกดแล้วไม่ได้อะไรเลย บางครั้งได้เล็กน้อย และบางครั้งอาจจะได้รางวัลใหญ่ ความไม่รู้นี่แหละครับ ที่ทำให้สารเคมีในสมองที่ชื่อว่าโดพามีนหลั่งออกมามหาศาล โดพามีนคือสารแห่งความสุขและความอยาก แต่นักวิทยาศาสตร์ค้นพบความจริงที่น่าตกใจครับว่า โดพามีนไม่ได้หลั่งสูงสุดตอนที่คุณได้รับรางวัล แต่มันหลั่งสูงสุดตอนที่คุณกำลังลุ้นว่าจะได้รางวัลไหม กลับมาที่ความสัมพันธ์ครับ ถ้าคุณเป็นคนที่คาดเดาได้100%ทักปุ๊บตอบปั๊บ ชวนปุ๊บไปปั๊บ ง้อปุ๊บหายปั๊บ คุณคือตู้กดน้ำที่หยอดเหรียญแล้วน้ำหล่นลงมาแน่นอน มันสะดวกครับ แต่มันไม่น่าตื่นเต้น และไม่มีใครหลงไหลตู้กดน้ำ การใช้หลักการรางวัลที่คาดเดาไม่ได้ หรือการให้รางวัลแบบสุ่ม ไม่ใช่การแกล้งทำเป็นใจร้ายนะครับ ฟังผมให้ดี แต่มันคือการที่คุณมีมาตรฐานและมีชีวิตเป็นของตัวเอง บางครั้งคุณอาจจะตอบข้อความเขาทันที เพราะคุณว่างและคิดถึงเขา นี่คือรางวัล แต่บางครั้งคุณอาจจะตอบช้าไป 3 ชั่วโมง เพราะคุณกำลังยุ่งกับการทำงาน หรือกำลังสนุกกับเพื่อน นี่คือช่วงเวลาแห่งการลุ้น บางครั้งคุณใจดียอมตามใจเขา แต่บางครั้งคุณก็ปฏิเสธอย่างนุ่มนวล ถ้าสิ่งนั้นมันขัดกับความต้องการของคุณ ความไม่แน่นอนตรงนี้แหละครับ จะทำให้เขาสับสนเล็กๆ เอ๊ะวันนี้เขาจะตอบไหมนะ เอ๊ะทำไมวันนี้เขาดูนิ่งจัง ความสงสัยเหล่านี้จะกระตุ้นให้เขาพยายามมากขึ้น ทำดีกับคุณมากขึ้น เพื่อจะเอาชนะใจคุณ เพื่อจะให้ได้รางวัลคือความสนใจจากคุณอีกครั้ง มันคือสัญชาตญาณนักล่าครับ ยิ่งเหยื่อดิ้นรน ยิ่งคาดเดาไม่ได้ นักล่ายิ่งจดจ่อ ยิ่งทุ่มเท แต่ถ้าเหยื่อเดินมานอนหมอบอยู่ตรงหน้า นักล่าก็จะหมดความสนใจ และเดินหนีไปหาเป้าหมายใหม่ทันที แต่อย่าลืมนะครับ กุญแจสำคัญคือความสมดุล ถ้าคุณเล่นตัวมากเกินไป ไม่ให้รางวัลเลย เขาจะท้อและจากไป เหมือนตู้สล็อตที่กินเหรียญอย่างเดียว แต่ถ้าคุณให้รางวัลตลอดเวลา เขาก็จะเบื่อ คุณต้องเป็นเหมือนคลื่นทะเล ที่บางครั้งก็นุ่มนวล บางครั้งก็ซัดสาดรุนแรง คาดเดาไม่ได้ แต่ก็สวยงามจนไม่อยากละสายตา และเมื่อคุณทำให้เขาเสพติดความตื่นเต้นนี้ได้แล้ว สิ่งที่จะมัดใจเขาให้อยู่หมัด ไม่ให้ไปไหนรอด ไม่ใช่ความตื่นเต้นชั่วคราว แต่เป็นความลึกซึ้งในความลับข้อต่อไปครับ เราเดินทางมาถึงความลับข้อที่ 3 ครับ สิ่งนี้คือหัวใจสำคัญที่จะเปลี่ยนจากความหลงชั่วข้ามคืน ให้กลายเป็นความผูกพันที่ยากจะถอนตัว ผมเรียกมันว่า การฝังหมุดทางอารมณ์ ถ้าความลับสองข้อแรกคือการปั่นป่วนหัวใจให้เต้นแรง ข้อนี้คือการเข้าไปนั่งในห้องหัวใจของเขา และล็อกกุญแจจากด้านใน การฝังหมุดทางอารมณ์ คือการสร้างความเชื่อมโยง ระหว่างตัวคุณกับความรู้สึกดีๆ ที่เขาหาจากที่อื่นไม่ได้ มนุษย์เราทุกคนล้วนมีบาดแผล มีความกลัว และมีความต้องการลึกๆที่ซ่อนอยู่ สิ่งที่เราโหยหาที่สุดไม่ใช่แค่คนหน้าตาดี แต่คือใครสักคนที่มองเห็นเราจริงๆ ยอมรับในสิ่งที่เราเป็น และทำให้เรารู้สึกว่าเราเป็นคนเก่ง เป็นคนสำคัญ หน้าที่ของคุณคือการเป็นพื้นที่ปลอดภัยและกระจกวิเศษให้กับเขา ในวันที่เขาเหนื่อยล้าจากโลกภายนอก เมื่อเขามาคุยกับคุณ เขาต้องรู้สึกเหมือนได้กลับบ้าน ได้วางเกราะที่หนักอึ้งลง คุณต้องเป็นผู้ฟังที่ดี ไม่ใช่แค่ฟังคำพูด แต่ฟังความรู้สึก ฟังสิ่งที่เขาไม่ได้พูด คำชมของคุณต้องไม่ใช่แค่คุณเก่งจัง แต่ต้องเจาะจงลงไปลึกกว่านั้น ผมชอบวิธีที่คุณคิดแก้ปัญหานั้นจัง มันแสดงว่าคุณเป็นคนละเอียดอ่อนมากนะ เมื่อคุณทำแบบนี้ คุณกำลังฝังหมุดลงในใจเขา ทุกครั้งที่เขาคุยกับคุณ เขารู้สึกดีกับตัวเอง นี่คือความลับสุดยอดครับ คนเราไม่ได้รักใครเพราะคนนั้นดีแค่ไหน แต่เรารักเขาเพราะเขาทำให้เรารู้สึกดีกับตัวเองเวลาที่อยู่กับเขา คุณทำให้เขารู้สึกว่า ตัวเขาเวอร์ชั่นที่อยู่กับคุณ คือเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด เป็นเวอร์ชั่นที่เก่ง มีเสน่ห์ และมีความสุข เมื่อเกิดความรู้สึกนี้ขึ้น สมองของเขาจะเริ่มเชื่อมโยง ความสุขเท่ากับคุณ ความสบายใจเท่ากับคุณ ความมั่นใจเท่ากับคุณ และเมื่อวันใดที่คุณหายไป ตามเทคนิคข้อที่ 1 และข้อที่ 2 เขาจะไม่ได้แค่คิดถึงคุณ แต่เขาจะคิดถึงตัวเขาเองตอนที่มีคุณอยู่ เขารู้สึกเหมือนสูญเสียส่วนที่ดีที่สุดของตัวเองไป ความรู้สึกนี้มันทรมานและลึกซึ้งกว่าความคิดถึงธรรมดามากนัก มันคือความขาดแคลนทางจิตวิญญาณ การเป็นทั้งความท้าทายที่น่าตื่นเต้น และเป็นทั้งบ้านที่อบอุ่นปลอดภัย คือส่วนผสมที่ลงตัว ที่จะทำให้เขาไม่สามารถจินตนาการถึงชีวิตที่ไม่มีคุณได้เลย แต่นั่นยังไม่ใช่บทสรุปทั้งหมดครับ เพราะเทคนิคทั้งหมดนี้จะพังทลายลงในพริบตา ถ้าคุณขาดกุญแจดอกสุดท้าย กุญแจที่จะไขประตูสู่ชัยชนะที่แท้จริง เราเดินทางมาถึงบทสุดท้ายแล้วนะครับ ความลับทั้ง 3 ข้อที่ผมเล่ามา ศิลปะแห่งช่องว่าง รางวัลที่คาดเดาไม่ได้ และการฝังหมุดทางอารมณ์ เปรียบเสมือนอาวุธที่ส่งพลัง แต่อาวุธที่ดีย่อมต้องการผู้ใช้ที่แข็งแกร่ง กุญแจดอกสุดท้ายที่จะทำให้ทุกอย่างสมบูรณ์แบบ และเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด นั่นคือ ตัวคุณเอง และความรักที่คุณมีให้ตัวเอง ฟังผมให้ดีนะครับ จิตวิทยาพวกนี้ไม่ใช่เวทมนต์ที่คุณจะท่องคาถาใส่ใครก็ได้ ในขณะที่ใจคุณยังขาดแคลน ถ้าลึกๆแล้ว คุณทำเทคนิคเหล่านี้ เพราะกลัวเขาไม่รัก เพราะรู้สึกว่าตัวเองไม่มีค่าพอ เพราะอยากเรียกร้องความสนใจ พลังงานที่คุณส่งออกไป มันจะเป็นพลังงานของคนขี้แพ้ พลังงานของความโหยหา แล้วเชื่อเถอะครับ สัญชาตญาณมนุษย์นั้นแม่นยำ เขาจะจับกลิ่นความกลัวของคุณได้ และเทคนิคทั้งหมดจะกลายเป็นการเล่นเกมที่น่ารำคาญ คนที่น่าหลงไหลที่สุด ไม่ใช่คนที่พยายามทำให้คนอื่นมาหลงรัก แต่คือคนที่มีความสุขได้ด้วยตัวเอง คนที่ตื่นมาแล้วรู้ว่า วันนี้ฉันจะทำอะไรเพื่อให้ชีวิตฉันดีขึ้น คนที่รักชีวิตตัวเอง หลงไหลในงานอดิเรก มุ่งมั่นกับความฝัน คนแบบนี้แหละครับ ที่มีแรงดึงดูดมหาศาล เพราะเขามีแสงสว่างในตัวเอง โดยไม่ต้องขอยืมไฟจากใคร เมื่อคุณรักตัวเองมากพอ การเว้นช่องว่างจะไม่ใช่การแสดง แต่เป็นเพราะคุณยุ่งกับชีวิตดีๆ ของคุณจริง ๆ การให้รางวัลที่คาดเดาไม่ได้ จะไม่ใช่การปั่นหัว แต่เป็นเพราะคุณมีมาตรฐานในการเลือกคนที่จะเข้ามาในชีวิตคุณ การเป็นพื้นที่ปลอดภัยจะไม่ใช่การเอาใจ แต่เป็นเพราะคุณมีจิตใจที่เต็มเปี่ยม จนสามารถแบ่งปันความรักให้คนอื่นได้ จำไว้นะครับ คุณคือผู้เลือกไม่ใช่ผู้ถูกเลือก เขาคือคนที่จะต้องพยายามเพื่อให้ได้เข้ามาอยู่ในวงโคจรชีวิตที่ยอดเยี่ยมของคุณ ไม่ใช่คุณที่ต้องลดตัวลงไปวิ่งตามเขา ดังนั้นเริ่มต้นที่วันนี้ วางมือถือลงบ้าง แล้วหันกลับมากอดตัวเอง สร้างชีวิตที่คุณภูมิใจ สร้างโลกที่น่าอยู่ของคุณเอง แล้ววันหนึ่งคุณจะพบว่าคุณไม่ได้ต้องการเทคนิคจิตวิทยาเพื่อดึงดูดใคร เพราะคุณได้กลายเป็นแม่เหล็กที่ทรงพลังที่สุดไปแล้ว และเมื่อถึงเวลานั้นไม่ใช่แค่เขาหรอกครับที่จะหยุดคิดถึงคุณ แต่ไม่ว่าใครที่ได้สัมผัสตัวตนของคุณ ก็จะตกหลุมรักคุณในแบบที่คุณเป็น คุณค่าของคุณไม่ได้อยู่ที่ว่าเขาตอบแชทหรือเปล่า แต่อยู่ที่ว่าคุณมองเห็นตัวเองในกระจก แล้วยิ้มให้คนคนนั้นได้อย่างเต็มหัวใจไหม เพราะท้ายที่สุดแล้ว ความรักที่ดีที่สุด คือความรักที่คุณมอบให้ตัวเองครับ แล้วคุณล่ะครับ คิดยังไงกับเรื่องนี้ เคยมีประสบการณ์แบบไหนที่ทำให้รู้สึกว่าเรากลายเป็นของตาย หรือเราดึงดูดใครสักคนได้จริง ๆ แสดงความคิดเห็นแชร์ประสบการณ์ของคุณได้ใต้คลิปนี้เลยนะครับ ผมรออ่านเรื่องราวของคุณอยู่ ขอบคุณที่ติดตามเสียงจากยักษ์ในใจใน EP นี้ครับ ถ้าคุณชอบเนื้อหาที่ช่วยให้คุณเข้าใจตัวเองและคนอื่นมากขึ้นแบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม แล้วพบกันใหม่ EP หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ